เหรียญ25 สตางค์และเหรียญ50 สตางค์แบบไหนบ้างที่มีราคาแพง คลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับว่าเหรียญ25 สตางค์แบบไหนบ้างที่มีราคาแพง แบบไหนที่มีการซื้อขายในวงการนักสะสม หรือตามกลุ่มนักสะสมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมารับชมแล้วก็มารับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ25 สตางค์นะครับ ผมขอบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังพบเจอกันในตลาดหมุนเวียนอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะไปซื้อของนะครับ หรือเราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในตลาดหมุนเวียนเนี่ยยังมีเหรียญ25 สตางค์กับเหรียญ50 สตางค์อยู่นะครับ ซึ่ง ก็แน่นอนครับว่า มีทั้งแบบที่ราคาแพงแล้วก็แบบที่ ทั่วๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าแบบไหนที่มีราคาแพงกับแบบไหนที่เป็นแบบธรรมดานะครับ ก่อนอื่นต้องพูดก่อนนะครับว่าเหรียญ25 สตางค์เนี่ย ก็เป็นเหรียญที่ มีทั้งแบบหายากราคาแพงแล้วก็แบบธรรมดานะครับ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าเหรียญของตัวเองแพงนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ทุกคนอยากให้เหรียญของตัวเองแพงกันทั้งนั้นแหละนะครับ คงไม่มีใครอยากให้เหรียญของตัวเองราคาไม่แพงจริงไหมครับ ใครๆก็อยากขายเหรียญได้ราคา แต่แบบไหนขายได้หรือขายไม่ได้ เดี๋ยวมาอธิบายกัน นะครับอ่ะ เริ่มจากเหรียญ25 สตางค์ก่อน เหรียญ25 สตางค์นะครับ มาตรฐานคือบล็อกพระเศียรกลับ นะครับ ถ้าเราพลิกข้างก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะหันไปคนละทิศคนละทางนะครับ เหรียญ50 สตางค์ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นบล็อกพระเศียรกลับ เห็นไหมครับ เราพลิกข้างนะครับ ก็นี่เห็นไหมเหมือนกันนะครับ มาต่อมาเดี๋ยวจะถ่ายกับกระจกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้ากับด้านหลังหันไปคนละทิศคนละทางกันแบบนี้ เรียกว่าเหรียญบล็อกพระเศียรกลับนะครับ ต่อมานะครับ เห็นไหมครับ เหรียญ50 สตางค์ก็เป็นเหมือนกัน ด้านหน้ากับด้านหลังหันไปคนละทิศคนละทาง เรียกว่าเหรียญบล็อกพระเศียรกลับนะครับ ซึ่ง ถ้าเหรียญ25 สตางค์กับเหรียญ50 สตางค์ของเพื่อนๆท่านใดเป็นบล็อกพระเศียรกลับจำไว้นะครับ เหรียญ25 สตางค์บล็อกพระเศียรกลับที่แพงคือเหรียญ25 สตางค์ปี 42 และเหรียญ25 สตางค์ปี 44 เท่านั้นนะครับ มีแค่ 2 ปีนะครับ ฟังดีๆนะ 25 สตางค์ ปี 42 และปี 44 นะครับ แพงนะครับ25 สตางค์มีแค่ 2 ปีที่แพง ราคาซื้อขายอยู่ที่หลักพันนะครับสำหรับสภาพสวยๆเนาะแต่ ถ้าไปเหรียญ50 สตางค์ ที่แพงคือปี 30 นะครับราคาซื้อขายเนี่ยอยู่ที่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับว่า สวยแค่ไหน นะครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราต้องไปดูแล้วว่าเป็นบล็อกพระเศียรตรงหรือเปล่าบล็อกพระเศียรตรงคือด้านหน้ากับด้านหลังหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันเมื่อเราถือถ่ายกับกระจกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเหรียญบล็อกพระเศียรตรงเนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังจะหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันจะไม่หันคนละด้านนะครับ ซึ่งเหรียญ25 สตางค์ ที่แพงนะครับคือ25 สตางค์ปี 42 และ 25 สตางค์ปี 44 จะเป็นบล็อกพระเศียรตรงหรือพระเศียรกลับหรือเอียงก็แพงหมดนะครับ25 สตางค์42 กับ 44 ถือว่าเป็นเหรียญราคาแพงนะครับส่วน50 สตางค์นะครับ50 สตางค์ที่แพงจะเป็นปี 30 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ25 สตางค์เนี่ย แพงปี 42 และปี 44 ส่วน50 สตางค์นะครับแพงปี 30 นะครับอย่าจำสลับกันนะครับแล้วเหรียญ25 สตางค์กับ50 สตางค์ปีอื่นๆนะครับต้องมาดูว่าเป็นบล็อกพระเศียรตรงหรือบล็อกพระเศียรกลับถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับก็ราคา ส่วนมากจะเท่าหน้าเหรียญนะครับถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับแต่ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงนะครับเหรียญหมุนเวียนเป็นบล็อกพระเศียรตรงก็จะมีราคาแพงขึ้นมานะครับยกเว้นเหรียญกาญจนานะครับผมบอกก่อนเลยนะครับยกเว้นเหรียญกาญจนานะครับเหรียญกาญจนาเป็นเหรียญบล็อกพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญกาญจนาจริงๆไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับเหรียญกาญจนาเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนนะแต่ว่าจำนวนการผลิต เยอะมากนะครับก็เลยเราจะสามารถเห็นได้ว่าเหรียญกาญจนาเนี่ยมีการนำมาใช้ในระบบหมุนเวียนให้เราเห็นค่อนข้างบ่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยเหรียญกาญจนาเนี่ยถ้าจะแพงต้องเป็นบล็อก พระเศียรกลับนะครับจะกลับกันเนาะ เหรียญหมุนเวียนจะแพงต้องเป็นบล็อกพระเศียรตรงหรือปีเฉพาะนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับจะแพงเนี่ยต้องเป็นบล็อกพระเศียรกลับแต่ก็ยกเว้นบางเหรียญนะก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในคลิปอื่นๆแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับโอเคเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็เข้าใจตรงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาแบ่งปันเหรียญกันนิดนึงนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ให้ดู เป็นเหรียญเงินที่ระลึก150 บาท นะครับ นี่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นเก่าเลยนะครับหากท่านใดสนใจอยากเก็บสะสมเหรียญที่ระลึกนะครับก็สามารถทักทายติดต่อกันได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับทักมาได้เลยเหรียญนี้ก็เก่ามากๆแล้วนะครับเหรียญนี้21นะครับ2521ก็เก่ามากๆนะครับใครอยากได้ทักมาทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลได้เลยนะครับร้านเรายินดีแบ่งปันในราคากันเองอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกนะ อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกเหมือนกันนะครับให้ดูด้านหลัง เหรียญนี้เนี่ยค่อนข้างหายากนะครับโดยส่วนใหญ่เหรียญนี้เนี่ยจะตัด ปีกออกนะครับก็คือจะเป็นกลมๆแต่อันนี้ยังมีขอบปีกอยู่เห็นไหมก็คือท่านใดอยากได้เหรียญที่ระลึกแบบนี้ติดต่อทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับเมตตามหามงคลลิงก์อยู่ทางด้านล่างจิ้มแล้วทักกันได้เลยนะครับว่าสนใจเหรียญที่ระลึกนะครับ ทักทายกันได้ตลอดนะครับก็ท่านใดอยากได้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยแบ่งปันนะครับกันเองนะครับบางเหรียญในเน็ตขายกันเป็นพันเป็นหมื่นร้านเราเนี่ยขายตามราคายุติธรรมหลักร้อยนะครับไม่ได้หวังว่าเอ้ยจะฟุกว่าจะมีคนไม่รู้ราคาจริงๆมาซื้อไปแพงๆไม่ใช่ร้านเราขายอย่างยุติธรรมและเป็นกันเองที่สุดแล้วนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมติดตาม Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ